ถึงหอปารีส ถึงหอปารีส นี่คือ แอร์ พี แอร์ เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดห้า ฉันกำลังเตรียมจะลงจอด แต่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ย้ำอีกครั้งฉันมองไม่เห็นรันเวย์เลย แม้แต่นิดเดียว
รับทราบแล้วหนึ่งเจ็ดห้าพอดีด้านล่างนี่กำลังไฟดับ
คือตอนนี้ฟ้าฝนเริ่มจะไม่เป็นใจแล้ว แถมฉันก็ต้องเอาเจ้านี่ลงจอดด้วย
เราทราบแล้วหนึ่งเจ็ดห้าเราพยายามทำให้ไฟบนรันเวย์ติดอยู่
ไม่ได้แล้วหอปารีส พายุกำลังโถมเข้ามา เราต้องการลงจอดฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ เราต้องใช้ไฟพวกนั้น คุณต้องหาสักทาง สักอย่าง ไม่ก็สักคน
เที่ยวบินหนึ่งเจ็ดห้านี่เมสันเจมส์
ฮะ เมสันเจมส์ นักผจญภัยที่ไม่ธรรมดาคนนั้นน่ะเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่
ไว้ไปคุยกันตอนดื่มกาแฟผสมนมหลังจากที่คุณลงจอดได้ให้ผมช่วยอะไรไหม
อืม ช่วยทำให้ไฟบนรันเวย์ติดได้ไหม
ขอโทษด้วยหนึ่งเจ็ดห้าตอนนี้โรงไฟฟ้าของปารีสดับอยู่
ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ แต่ถ้าฉันหาสนามบินไม่เจอโดยเร็ว ฉันก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเจ้านี่จะไปลงจอดที่ไหนนะ
อดทนไว้ผมได้วิธีแล้ว
เออ หวังว่าวิธีนั้นจะเห็นผลเร็วนะ
มันค่อนข้างเสี่ยงแต่ถ้าคุณบินต่ำพอจนเห็นไฟหน้ารถของผมผมสามารถนำทางคุณไปที่รันเวย์ได้
นั่นมันบ้าสุดๆ แล้วคุณจะขับตามทันได้ยังไง
กล้วยกล้วยผมเมสันเจมส์นะ
งั้นก็แล้วแต่คุณ มาแล้วนะ
คุณเห็นผมไหมหนึ่งเจ็ดห้า
เห็นชัดเจน เมสันเจมส์
เกือบถึงแล้วแต่อย่าลืม ดูระดับความสูง ฟิวลงจอดเรียบร้อย
ยินดีต้อนรับสู่สนามบิน Matchbox
เย
ว้าว
้
เราทำได้ เมอร์ซี่ เมสันเจมส์
ฮะ
ขอบคุณภาษาฝรั่งเศสนะ
ได้เสมอ
ไปฉลองกัน
คงต้องเป็นครั้งหน้าแล้วล่ะ การผจญภัยต่อไปรอผมอยู่ ฟิว ชีวิตนี้ขอพอกับการผจญภัยฝ่าพายุแล้วนะ รู้สึกอยากจะไปที่ที่มัน อุ่นขึ้น
คุณสมควรจะได้รับความเงียบและสงบ
ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจออะไรแบบนั้น